สวัสดีได้สบายดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเวอร์สุขสุขคนโบโว่าพี่น้องพังเร้าพังไทยด้วว่าต่างประเทศสาวน้องเขาบสบายดีเนาะวันนี้ก็สาวน้องก็ได้มาที่บ้านเอ้ยบ้านแน่นอนพ่อแม่พี่น้องเนาะกับิมอบสิงมอกของให้เพิ่นเนาะคือซื้อสังกสีแล้วก็ของอยู่ของกินเนาะเครื่องของแห่งอะไรพ่อแม่พี่น้องเนาะปิขนมข้าวต้มเนาะมานตอนมาพาร้ลูกมะนาผู้อแม่พี่น้อง กะอ่าซาโนะก็ได้มาระหว่างทางกะยุ่หนาคลองได้เตะผม่พี่น้องกลัวจะไม่ได้มาหอดเนาะก็ตอนนี้กะพรีอ่าบ่ายช่องโมงแม่พี่น้องเพื่อมาหอดเนาะกับซาโนะกัสิรอทีอ่าผัวเพิ่นไปหับเอาได้กะกับน้องตองเนาะผม่พี่น้องเนาะกะบหับสิ่งหับคลองมาในผม่พี่น้องเนาะกัโอเคผม่พี่น้องรอหับชมพร้อมๆกันเลยเนาะอ่ามีของยังในมาให้เพิ่นเนาะผม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะผมเองพี่น้องเนาะกะช้างสีกะช้างนวลกะได้มาสีเรียบร้อยแล้วเนาะกะสะได้มุงเขื่อนเอวานนี่แหละผมเองพี่น้องกะฝไฟหนึ่งเนาะเพราะว่าฝไฟส่วนนั้นก็ทางหลังเพอนนอนกะซีบผุดผมเองพี่น้องหมดข้างหน้าพี่เนาะว่าได้ทางอันตีนพย้อนมานี่กะทิชช้องผุดผมเองพี่น้องกะสะได้เอาออกข้างนี้เนาะเพราะว่าอันยาวเนาะผมเองพี่น้องเนาะ สาน้องก็ส huh. ิได uh ้ไปมอบสิ่งของให้เพิ่นน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะายสบายดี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 ดยไปนั่งใกล้ๆกันก็ได้พากินกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่ยังโด กก็มีเอ่อข้าวปลากระป๋องแล้วก็ขนมมาตนม้นหอมน้อยเนะยาะกูเอ่ยไปใช้อลไรล่ะลไปลินเนาะเด็วก็มีหวมัวเข่ามีพี่น้องเด็กต็กตะปูที่จะเตอรลังคาเนาะเด็วก็มีหวัหวหัวไม่หนึ่งเข่าเจ้าเด <laughs> ็วกัอันไทยเตะหนึ่งเนาะ กินข้าวกันแล้วบ่ยังยังเออวันพอดีได้กินปลากระป๋องก่อนก็ได้นี่เว่าซื้อมาให้เมื่อวานนี่ได้ไปซื้อป่าเขากำมาได้กระติกนึงกระติกนึงหาสิบแผ่นมาได้เออมืัอนี้ก็ได้ซื้อมาหมูชาอว่าสามสิบโลเดี๋ยวน้อสิบผุดเราก็ได้เออเอานี่มาให้นี่จังซีนี่มุงผ้าหนึ่งก่อนเนอะเพราะว่าสิบแผ่นเนาะสิบผุด ฝ่ายที่มันยาวนี่ชุเจ้าเอาออกเฮ็ดเองได้อยู่แลวบ่โดยยันขึ้นบ่ได้เป็นแนวใดจะมันหักมันดอกบ่ได้เอ้าก็ว่าั่นบ่นนี่บ่เบิ่งตรงกลางนี่ดอกหมดเลยโอ้ยเนาะนันน่ะมหันขึ้นบ่กล้าขึ้นแม่นบ่โดยๆอแนวดเนาะาบานารยากได้เนาะ เดเอาอันสก๊อตติดอันตัวมันเป็นหูนัน่นว่า่วให้ชุมเจ้าสใส่สก๊อตว่าทั้งหัวมันนอนเถอะนะก<ม>ึนติดได้บาา่ะสิติดอันอนี้นะบ่งทั้งหัวบอนลูนสินอนก่อนเถอะนะนนขึ้นมาได้เนาะย่าติใช่ปะญานยิยา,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 ามันหาโบว่าเนาะเออเจ้าเอาเสื่อมัดเอาบ่เจมุมนั่นกันโดยเดี๋ยวเอาเสื่อมัดปั๊มวันทำหัวภาษาเวลาลมมา <laughs> ลมมาบ่ได้นอนลมมาอะไรกันจะไป มีแต่ปุ๊บไปเชื้อลงตอวโดยโ yup. <c bio> ดยตายเนาะเห็นได้เลยว่าแบบมันทังนั้นก็เอาอันนั้นเสือกมันทอนเอกโอ้ยมันมันเละมันเละสระโดยมันเละมันเละทอนเอาวัดตะปูทอนออกเวัดเนาะโอ้ยเนาะสิวานได้ไรฉับอ่ะพี่มุ้งนี่บอกกล้าขึ้นแม่นบ่ะ อย่าม hmm. ันหลั่นล bueno> ังคาผูเนาะเห็นอะไรใช่ไหมเนาะสมุดมาเฮาเฮาเปลี่ยนเปลี่ยนล่างใหม่นี่ได้บ่เอาใหม่เปลี่ยนล่างใหม่ได้บ่โดยได้บ่ค่ำไปก่อนเนาะมีแต่เสาเลยนะเสาก็ได้เปลี่ยนเสานะโดยเสาตัวไหนเลยขาดขาดพื้นบ่ โอ้ยมันกระายสิ่งหลายอย่างอันนี้สิม่ใช่ของเก่าของเหมือนนี่ไ่ใช่ของเก่ามั้งเก็บของเก่าเข้ามาใส่เนาะดีแล้วมันได้เนาะสองสามปีเป็นยังไงมึอนี่ดีใจอยู่บอใจอยู่เนาะรวยก็ให้ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เพื่อนเนาะคือเป็นผู้ใหญ่มาที่อยู่ประเทศไทยโดยก็ขออวยพรในเพื่อนในขอบุญขอบคุณเพื่อนเนาะที่เข้ามาช่วยเหลือ บาป็นหรือว่านอ่ออนีออบคุณเธอสองชอบไหมใช่ก็บาปเป็นี่ต้นยังวะบาปูซายยังวะฮึลูกชายบาผนี่กันเบเอาผู้ใดใส่สบายดีละสบายดีเป็นสบายดีน่เอสบายดีน้เมยสบายกินนมได้ไมสบายดีนี่กินมอนมนะบายดีเจ เลยสบายดีสบายดีพ่อน้อยก็สบายดีป่ะยังบ่ได้สบายดีได้หน่ฮันคืนนี่เดี๋ยวห้องมันเองมันอกะมายืนคนหนึ่งเนาะลูกชายเนาะลูกสาวไปว่าถ้าบะมุ้งแบบญาตินันจอมนี่ลั่นลงมาสิบอ่จะว่าเดี๋ยบอกกล้าขึ้นหลังคาบัด เอาลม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 เออเอเออมออมอลมอมลเอมาเอาเลออเมาาเอเลมเาอเามลมมมมาเลาลมมาเออมมล ามันเอเา oh, ีกทดัี oh, ้ด้วว่าินอมันกัดมันกัดเหงามันบ่ดินกัดเนาะมันเปื่อยมันโลเถือกประมาณชาสามสิบโลนี่กินได้เทไรนี่นะ เขานี่ได้จัเมื่อเฮงเต๋อบะเหย็ดอะไรสนนไมีแต่ถ้าว่าเป็นไปได้กันเห็ดไม่เนาะดื้อไม่เลยหักเสาหนีได้ลันลงเนาะเสาเลิมเนาะเสาเลิมนี่ได้บ่จังหวัดยันติงเหงามันพูดได้หมดเนาะ ใช่ไหมล่่งค้า,าบัดเช้ายิงบุรบบัดโอ้ยหยยลายอย่างเนาะก็สกอตอันนี้ข้นไปติดก่อนก็ได้นี่แต่พืชนี่นะเพาะห,หัวหัวลูกก้อนตัวตน,นี้ว่าชิใหมุ้งแบบพวกข้าขืนเสื่อมัดใบเบิดเนาะชมเจ้าก็บขนไปตอกปาให้มันเละเบิ่ เปิดอะไรมันดิมันดอกมันอดเลยตกตกไปได้จะมาชิลันทำวัวเมืองใดเนาะแต่ปคนมาได้เลยลบเลยไปอยู่เองในมุเนาะเื่อยเ้างอนดินอกด้ยี่ิด้ยยินด้ินขยินมมา้ินด กินเนอได้หน่กินแม่นมนะกินแม่นมแซ่บน่อกินเนอกินเบอจ่านมเผินเบอเป็นเบอจ่านมใช่บ่จ่านมโอ้โหซาคุ้เพลินกินเนอล่ะกินเนอเนี่ยเนี่นี่นี่กินเนอเนี่ยจะปีได้เนี่ยนะสองปีสื่อยังก็อื่อเพลิน เมษาเมษาผู้ชายคนนี้เลยพัทยาพัทยาเออพัทยาเมษาผู้กนะเอ็นนาเออดีเนาะลูกคนกันเลโอ้ยตอกตูกันยังมันทอนออกคือเก่ามันดอกเศร้าเออเบียบบานมันไม่หลอกแล้วเขาตอกแล้วมันทอนออกเวลาลงมาเนี่ยอยู่ได้สนะ แต่แต่มาไม่เสนี่ตัวได้ตัวบ okay, ่อเนาะไม่เสร็จตัวหลอกคอนโดตัวไดก็พอได้อยู่เลยก็โอเคสานวันน uh ี้ได้เขาก็คอยว่ากันใหม่เนาะโดยนี่ก็จะได้ขอตัวละก่อนเด้อน้องจะได้ขอตัวละก่อนเนาะสบายดีโดยสบายดี ผมเแม่พี่น้องหลังจากทีเช้านว่ันเนาะเหมาะให้เพิ่นกับวันที่ให้เพิ่นเอาล้างสีแล้วขึ้นมาตอก่อนเนาะแต่ว่าเพิ่นกับบอกาขึ้นลังค้าผมเป็นพี่น้องกับพ่นว่าไม่ที่จอมเนาะมันกระโหลกล่อวันแ้วผมเป็นพี่น้องกับบอกาขึ้นย่ามันลั่นทับหัวเนาะกับสานวันก็เห็นอยู่อันข้างกลางมันหัวเราะมันลิผมเป็นพี่น้องสานวันก็คิดนักดาหยางอยู่เนาะจะเห็นอะไรแก้ปัญหาให้เพิ่นเนาะ สาวนวลก็บ่ฮู้ทางสิเฮ็ดแนวใดกะโอเคบ่แม่พี่น้องเดี๋ยวค่อยพิจารณากันใหม่เนาะสาวนวลก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจังได๋เนาะเพิ่นก็บ่กล้าคึดจักสิแนวใดบาดกะโอเคครับพี่น้องสภาพเพ่นซานเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะมันแบบโดดนะพี่น้องาวนวสิดบๆให้เบิ่งเเนาะ เน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ได้อยู่มเนาะเสร้าเหมือนกับโดอีดีมีสปอนเซอร์มาเนาะก็มันชิฮักได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้อยู่นี่ก็เป็นนั่นเนาะไนอกเนาะมันสีเกลมิฮักโปรจากเจเนาะเศร้าเพื่อนเพื่อโดว์พุ่ิ เดวะเ้าหนิ่าอย,อยากคู่ต้นขอเด็พม่พออาววนนะพน้องคอู่ออนะออเชนะนะ้าเนะพ,พื่อ,อนเนาะควอสมควรพม่าพน้องเนาะเพูพนบมุกตาขุดเนาังค่าพม่าพน้องก็โอเคพม่าพน้องเนาะกัดสภาพเพื่อนซ่านเพื่อนกัดคือเช้านอนถ่ายให้เลยเนาะกระโดดพม่าพน้องเนาะโอเคน้องพม่าพน้องเา้านวนก็ได้มอบสิ่งมอบของให้เอเบานทีเรียบร้อยเนะาะเา้านวนก็แนะนำทางพัวเพลินให้ไปขึ้นโมงลงนะังคาเนาะ รังสีกับสิบแพ่อพมพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกะขึ้นมาได้พ่อมพี่น้องกับรังสีมันดอกเนาะโมเมนต์เห้ไม่ดอกโมเมนต์รังสีดอกว่าพิษอีได้สาวนากันเนาะอ่าไม้มันดอกได้เพิ่นกะประกาเสียงขึ้นลังคาพมพี่น้องกันเพิ่นกะย่านไม้อันที่ข้าอยู่ลังคาหันยามหล่นลงมาเนาะพมพี่น้องเนาะสาวนากับผูู้้ชี้คิดเนี่ยได้เนาะปรึกษากันเนี่ยได้ก็เพิ่นมาทั้งตีนทั้งเงี้ยมันกระโดกเราเรียกพมพี่น้องเนาะ เสาเฮือนอีสานวนถ่ายให้เบิ่งเด็กพมีพมร้องก็ไม่ข้ามไม่ยังเพิ่งเกรื่องเครื่องเก้าเขาเนาะพมีพี่น้องเนาะกับมันกิบผสมบูรณ์แบบปัญญาพมีพี่น้องมันกระโลกดอกเนาะกับโอเคพมีพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็คือว่าที่พอได้อ่าอันขึ้นไปมงพอได้พากันอยู่เนาะพมีพี่น้องเพิ่นกะอ่ากะโบก้าขึ้นจอมาได้็กพมีพมร้องเนาะ ทางที่ดีสาวนก็ขอขอบมดขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็ซื้อพระอาจารย์ที่ได้ส่งเงินจํานวนหนึ่งได้มามอบให้สาวนัวได้มาซื้อสิ่งสิ่งของให้เพิ่นเนาะแล้วก็สั้งสองคสีทีได้พบเห็นพ่น้องขอขอบมดขอบใจทางพระอาจารย์ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะคมจิตกระยาให้ได้ความไข่กระยาให้มีสุขภาพเข้มแข็งเนาะก็ขอให้เจริญในศีลในธรรมเนาะสาธุเนาะกับชาวนากะควรเจรินทางมากะ หลายชั่วโมงพอสมควรพมีพน้องอแต่ก็สานวนกับลืมอย่างหนึ่งเนาะลืมสื่อถ้วยแต่ก็บวงมาให้เอื้อเพิ่นเนาะก็คือว่าอะไรพมีพน้องมันก็หลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็ลืมไปน้ำเนาะ,อะโอเคพมีพน้องอมืนอี้สานวนสีขอตัวลาก่อนไปพอสาวนวนคลิปน่ะโอ้เก่าคำว่าสบายดี